สวัสดีคะ่ะวันนี้จะมาสอนเพิ่มไลน์นะคะสำหรับโปรไฟล์คนไทยแท้ๆเลยเพิ่อเรท่านใดอยากได้ยอดไลน์เพิ่มนะคะให้บริการนี้เป็นตัวช่วยเันแปได้เลยก็นึ่งเลยค่ะไปที่หน้าเว็บไซต์ Google นะคะพิมพ์คําว่า k m m t t h หรือกดผ่านลิงก์จากด้านล่างมาได้เลยค่ะในตัวเว็บ k m ววบ m t t h ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะกดกันไปด้านในได้เลยนะคะ เว็บไซต์เคมเมนนะคะเป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะมีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามเพิ่มการดูไลค์สดเพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวและอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะเป็นบริการออนไลน์24ชั่วโมงนะคะมีแอดมินคอยดูแลเพื่อนๆตลอด24ชั่วโมงเลยนะคะเพื่อนๆท่านใดนะคะที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานสามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะกดสมัครสมาชิกได้ตรงนี้เลยนะคะ ก็เข้ามาสู่หนะ้าสมัครแล้วนะคะก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะอีเมลและชื่อจริงนามสกุลจีนและผ่านยืนยันแัะผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้2ติ๊กด้วยนะคะกดสมัครกันไปได้เลยค่ะหรือสมัครผ่านลิงก์ g o o g l e กันได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะแต่หากเพื่อนท่านใดนะคะที่เคยล็อกอินเคยเข้าใช้งานกันไว้อยู่แล้วก็สามารถย้อนกลับได้เลยนะคะกดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะเว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามเพิ่มคนดูไลฟ์สดเพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวในหลากหลายบริการและในหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะในหมวดหมู่ตรงนี้นะคะมีอยู่หลากหลายหมวดหมู่หลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยค่ะสามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้ตามความสะดวกชอบใจกันเลยนะคะมีทั้ง y o u t u b e t i k t o k I n s t a g r a m นะคะทวิตเตอร์นะคะและอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะ ในตัวแพลตฟอร์มได้โบนสุดตรงนี้นะคะกดไปที่ Facebook ค่ะหมวดหมู่บริการตรงนี้วันนี้จะเลือกเป็นไลน์คนไทยนะคะขอเลือกเป็นตัวพรีเมียมได้โบนสุดตรงนี้นะคะบริการตรงนี้มีทั้งไลน์และอิโมจิเลยนะคะขอเลือกเป็นตัวไลน์นะคะ5008นะคะจะเป็นตนัวนี้ในคําอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้ค่ะเป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์ของเพื่อนเองลิงก์ตัวนี้นะคะเพื่อนๆสามารถคัดลอกมาได้เลยค่ะจากโพสต์ที่เพื่อนจะใช้บริการกดตรงเวลาเข้าไป ได้เลยนะคะยอดเดิมอยู่ที่เจนะคะคัดลอกลิงและนํามาวางกันได้เลยจานวนปริมาณขั้นต่ำอยู่ที่1ิบนะคะใส่กันไป10นะคะในราคา4บาทกดสูงกันไปได้เลยค่ะระบบก็ได้มาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะตัวนี้จะเป็นออเดอร์ของแต่ละแต่เป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะไปดูนะประวัติการสั่งซื้อกัน ในหน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะคะคือออเดอร์ของเพืออนทั้งหมดที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วสามารถย้อนกลับมาดูรายละเอียดของแต่ละออเดอร์กันได้เลยค่ะในส่วนหน้าหน้าตรงนี้นะคะคือเลขออเดอร์ของเพื่อนเองเพื่อนนั่นใดนะคะมีปัญหาเรื่องเงินไม่เข้ายอดรายเข้า้าสักนิดนึงนะคะให้นาเล็ออเดอร์ตรงนี้นะคะส่งให้อดินตรวจสอบกันได้ตลอด24ชั่วโมงเลยนะคะสถานะตอนนี้นะคะรอระบบดําเนินการเติมยอดการสักครู่หนึ่งนะคะ มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะช่องทางการเติมเงินนะคะมีกันอยู่หลากหลายช่องทางมา,มากๆเลยสามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้ตามความสะดวกเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวสแกน QR Code โค้ดตรงนี้นะคะใส่เงินด้านล่างตรงนี้นะคะตัวสแกน QR Code โค้ดก็จะขึ้นมานะคะก็สามารถสแกนได้เลยนะคะยอดเงินจะเข้าทันทีเลยค่ะในส่วนของการเอื้กันตรงนี้นะคะโอนเงินผ่านธนาคารนะคะของ หน้าบริษัทเลยนะคะตัวนี้นะคะโอนเงิ er นเสร็จแล้วนําสลิปมาวางตรงนี้นะคะย้อนเงินเข้าทันทีเช่นกันนะคะไปดูตัวคริปโตกันนะคะตัวคริปโตตรงนี้นะคะโทษนะคะไปดูตัวชิลเพย์นะคะตัวนี้จะเป็นตัวชิลเพย์นะคะด้านในตัวชิลเพย์ตรงนี้นะคะก็จะมีบริการอยู่หลากหลายบริการมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นตัวสแกนทูมันนี่ตัวนี้ก็จะอยู่หน้านี้เลยนะคะ ไปดูตัวอ่างเปากันนะคะตัวอ่างเปาวัลเลตตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวสแกตตัวสร้างสองอันเปาของทูมัน e ดิวัลเลตนะคะตัวนี้ง่ายดายกันเลยนะคะไปดูตัวคริปโตค่ะในน้าตัวคริปโตรตรงนี้สําหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะที่โอนเงินต่างประเทศตัวนี้ก็สะดวกมากๆที่สุดเลยนะคะสามารถเลือกกันไปใช้บริการกันได้เลยนะคะตรงนี้เป็นการแนะนําเพื่อนนะคะเพื่เพื่อนท่านใดนะคะสนใจในบริการของเว็บซาตูนิคก็สามารถนำคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะคะให้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่น5%เปเซกันเลยนะคะ ไปดูที่หน้าโตัวชื่อเหลือกันนะคะโต้เชื่อเหลือตรงนี้นะคะหาเพื่อนท่านใดนะคะที่มีปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้ายอดเลรไม่ขึ้นนะคะก็มาขอความช่วยเหลือกันได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะมีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะนำเบรกออเดอร์มาวางกับตรงนี้ได้เลยค่ะก็้ปัญหาเรื่องใดก็กดกัไปได้เลยนะคะส่งรูปได้ด้วยนะคะตรงนี้ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะตัวนี้นะคะมีแอดไลน์กันได้ด้วยนะคะสามารถแอดไลน์กันไปได้ด้วยนะคะ หากเพื่อนเพื่อนท่านใดนะคะต้องการความสะดวกรวดเร็วนะคะก็สามารถแอดไลน์กันไปตรงนี้ได้เลยนะคะค่ะตัวประวัติการคืนเงินตรงนี้นะคะสําหรับพเพื่อนเพื่อนท่านใดนะคะได้รับการคืนเงินมาอยากรู้ยอดเงินนะคะของแต่ละออเดอร์ก็สามารถมาดูกันน้านี้กันได้เลยนะคะก็จะเป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์นะคะเงินยกเลิกและยกเลิกบางส่วนก็จะอยู่หน,น้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะสามารถเลือกดูกันได้เลยนะคะแต่ละออเดอร์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยะค่ะ ใ้ตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะก็ดาวน์โหลดได้ทั้งของพ c และแ n d r o i d iOS เลยค่ะสามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะกกลอรองรับทั้งของ Google p l a y และ App Store เลยนะคะตอนนี้นะคะยอดไลค์โพสจากโปรไฟล์คนไทยแท้ๆเลยก็ขึ้นกันมาแล้วค่ะหากเพกื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์เคแมมนะคะก็กดผ่านลิงก์จากด่านล่างกันไปไเลยเยเว็บไซต์ตัวนี้นะคะด้านในมีอยู่หลากหลายบริการและหลากหลายแอร์อมให้เลือกกันเลยลองไปเลือกดูรายละเอียด กันก่อนได้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะที่เข้ามารับฟังรับชมกันค่ะ